โลกเปลี่ยน มันโลกเปลี่ยน ถ้าตอนนี้แต่อุทานออกมาได้จะอุทานว่า
มันจะไม่มารายการนี้แล้ว
อะไร
Action! Action!
กูอยากเป็นตากล้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ จริงๆจริงๆ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเราก็เล่นละ
และจริงๆแล้วรู้ป่ะอะไรตากล้องวันเนี้ยก็ไม่ได้อยากเป็นตากล้องหรอกที่ผมเนี่ย
ไม่อยากเป็นไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็นยังไงก็ไม่อยากเป็นวันเนี้ย
อยู่ดีๆก็5 4 3 2 1เป็นไรวะ วันนี้มึงคึกคักมากอ่ะ มึงคึกคัก
ทำไมดูดีๆทำไมดูดีๆ
แว่นเบิ้ลต้องเช็ดให้ดีวันนี้
อุ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ชัด
ก็แปลกใจนะทำไมเราสองคนต้องใส่แว่นนะ ผม skinhead ไม่ต้องไปทำบ๊อบอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ว่าตัดผมเลยสวัสดีพี่อมครับ
สวัสดีครับพี่โก้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่
สวัสดีครับ
Dcar อีกแล้ว
ครับผม
วันนี้วันดีอาจจะมาช้าไปหน่อยเข้าเดือนกุมภาละ
ครับ ครับ
แต่ก็ยังทัน
อย่างนั้นครับ
เราจะอวยพรใคร
ครับ
เวลาไหนก็ถือว่าเป็นของดีเป็นสิ่งดีๆ Dcar อวยพรลูกค้าท่านผู้ชมแฟนคลับ
ของดี ถูกต้อง ครับ
XO กันหน่อย
ครับผมก่อนเดินก่อนใดนี้เป็นเทปแรกเนาะของปีนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เรียบร้อย ไปเลิก
มาก่อนสิ
ก็ต้องเล่น ก็ต้องวันนี้เขิน
วันนี้เขิน ดูผิดทรงมากเลยวันนี้
สมองต้องคิด เล่นไงให้บ้านไม่แตก สมองต้องคิด
คิดนำไปแล้ว
นำไปแล้ว
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นแฟนคลับของ
ปีใหม่
XO นะครับสวัสดีทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับปี2564
จ้ะ ครับ
นี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ63แล้ว
ปี 2564 นี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับเงินที่มีอยู่ขอให้มีมากกว่าเดิม3เท่า4เท่า5 เท่าไปเลย
พูดไปเล่นไป
สุขภาพที่มีแข็งแรงอยู่แล้วขอให้แข็งแข็งและแรงแรงต่อไป
แข็งแข็งและแรงแรง
นะครับ ถ้าทุกท่านมีเงินเสร็จแล้ว
โอ้อันนี้รับเลยอันนี้ขอรับ อันนี้ขอรับ
<laughs> ถ้าทุกท่านมีเงินเสร็จแล้วก็อย่าลืม มาซื้อรถกับเราครับเนื่องจากวันนี้เรามีรถ
โอ้
present 1คัน
ขายของได้ไหม
<laughs> เราต้องขายของดิ
มีเงินก็ต้องมาซื้อรถกับเขา
จะต้องซื้อรถเรา
ซื้อที่ไหนก็ได้
ซื้อได้ก็ได้แต่
แต่ให้นึกถึงเรา เป็นอีกหนึ่งที่ในหัวใจของท่าน
ถูกต้อง
แบบนี้ดีกว่า
แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ
แบบนี้ดีกว่า วันนี้เอาใจสำหรับวัยรุ่นสายซิ่งครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
รับลูกค้าดิรับลูกค้าดิ
ให้ผมรับผิดชอบ
ลูกค้ารับดิลูกค้ามาดูรถ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาพี่
พี่ขายรถไหม
มึงไม่เอา
พอดีหนูว่าอยากได้รถสักคันหนึ่ง
ครับ อยากได้แบบไหนครับ
ตอนนี้ก็คือดูรถแบบอยากได้แบบรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับมีรถใช้แล้วหรือยังครับ
ยังไม่มีเลย
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอากับพี่ <laughs>
มาเอารถใช่ไหม
มีเงินใช้หรือยังครับ
ยังเงินก็ช่วงนี้แบบเศรษฐกิจไม่ดีด้วยเนาะ
ยังไม่มี อ๋อแต่ยังไม่ดี
ถ่ายรายการอยู่
ขัดสน
ครับ
ลูกค้ามาเลิกถ่ายแล้ว
เดี๋ยวสิกำลังเฉิดฉายเลยไม่มีเงินเหรอคะ
ใช่ขัดสนมาก
อ่ะ เดี๋ยวมาเอาที่พี่ครับผมมีแฟนหรือยังคะ
<laughs> แฟนก็ยังไม่ม
ไปเอากัน
ี
เอาลูกค้า
อ๋อลูกค้าเหรอก็เห็นคล้องมือก็คิดมาได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณลูกค้านี่ลูกค้า
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ครับ
ถามลูกค้าคุณดิ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เดินเข้ามา
ทางโน้น
อ๋อ
ให้น้องอยู่ตรงกลางน้องอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้เป็นลูกค้ากำลังหาซื้อรถอยู่เหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ดูรถแบบไหนไว้ครับ
ตอนนี้ก็แบบดูรถแบบครอบครัวอะไรอย่างงี้เป็นรถตู้เนาะ
อ๋อครับผมว่ารถดีนะครับรถรุ่นนี้แอร์แบ็กเบลเลอร์
ค่ะ
รถดีเป็นเครื่อง
เลย
หรอใช่
ปรุง
ครับ
ไหมรุ่นไหนพี่มีรุ่นแบบไหนแนะนำบ้าง
รถของคนต้อง Dcar มีรุ่นจากได้กี่ซีซีอ่ะ
สัก 600ได้ไหม
โอ้ย โอ้ย
700ไปเลยดีกว่าไปไหนก็ไหนแล้ว
เดี๋ยวมันจะคับไปนะ
จะได้ปวดหลังทีเดียวไปเลย
<laughs> อ๋อหมายถึงซีซีรถเหรอ อ้าว <laughs> อ้าวทำไมไปทางนั้นล่ะ
เปลี่ยนทางวันนี้น้องก็มาดูรถ
<laughs> มาดูรถครับ
ค่ะ
น้องก็มาดูรถ
ครับ
แล้วรถครอบครัวเรามีท่านเลือกเยอะแยะมากมายน้องชายตายมองดูครับเยอะแยะ
เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ครับ
ชายตามอง
มากมาย แต่ไหนๆคุณลูกค้าก็เดินทางมาถึงแล้ว
สายตามองไป เป็นยังไงพ่อหนุ่มเอ้ย
ค่ะ
เราก็อยากให้คุณลูกค้าฉีกทางฉีกแนวบ้าง
ครับ โอ้ลองดู
ค่ะ
คุณลูกค้าเป็นสุภาพสตรีสวยงามขนาดนี้
ครับ
เราจะพาท่านไปพบกับ
ครับ
รถภาระแห่งชาติครับ
<laughs> รถมา
รถซิ่งแห่งชาติดีกว่า
รถซิ่งแห่งชาติ
ค่ะ
รถซิ่งแห่งชาติดีกว่า
รู้จักไหมรถอะไรครับ
รถยนต์
รถยนต์
โทษนะ ไปมึงไปไหนก็ไปไป
ยังอยู่ที่นี่ลูกค้าไปว่าเขาอย่างนั้นใช่ครับ
เอาละ เอาละลูกค้า
ค่ะรุ่นนี้คือพี่แนะนำใช่ปะ
รุ่นอะไรคุณยี่ห้อรู้ยัง
โตโยต้าปะ
โตโยต้า แสดงว่านี่ลูกค้าจริงแสดงว่านี่ลูกค้าจริง
เอาจริงๆคือแบบตอนเนี้ยหนูต้องการคนแนะนำไง
เพราะว่าถ้าเขารู้เรื่องรถ ถ้าเขารู้เรื่องรถเขาจะมาให้พวกเราแนะนำไหม
ใช
นี่คือฮอ่นด้าลูก
ก็ไม่แน่ ครับผม
ค่ะถ้างั้นหนูต้องหาแฟนเป็นเซลล์ที่ดีแล้วจะได้แบบรู้เรื่องรถดี
เปลี่ยน
เดี๋ยว
ไปหาแฟนพิธีกรดีกว่า
เดี๋ยว
โอม
เดี๋ยว
หาแฟนพิธีกรดีกว่า
เอาเหรอเอาดิเอาได้ก็ได้เอา
พวกพ่อค้าเขาไม่ได้หรอกลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับถ้าคบพิธีกรเนี่ยพิธีกรอาจจะต้องไปซื้อรถให้หนูใช่ไหมคะแต่ถ้าคบกับเจ้าของเนี่ยค่ะหนูจะขับคันไหนก็ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมเลือกได้เลยเนาะ
เทขายไปเลยนะบิต
หนูเลือกเอา
ค่ะ
คอยอ่ะ28 ล้านอ่ะ
โอ้โหใช่เหรอ
กูเอา20พอ8 ล้านเอาไว้ให้หมากิน
ดี ยอด
บัญชีชื่อไอ้หมาบัญชีกูเองอันนึง
อ๋อได้เหรอ
ตอนนี้ช่วงนี้ช่วง
ครับอันนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับแนะนำให้น้องเขาหน่อยครับ
ฮอนด้า
Honda อะไรพี่
ฮอนด้า
รู้จักฮอนด้าไหม
ค่ะ
สะกดคำว่าฮอนด้าให้ฟังหน่อย
HONEE
ฮะ
DA ลูก DA ลูก DA ค่ะ
ฮอนดี้แรกเมื่อกี้
อันนั้นเป็น Honda แล้วครับลูกอันนั้นเป็น Honda แล้ว
อันนี้ฮอนด้า
ค่ะ
Honda ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสุภาพบุรุษวัยรุ่น
ครับ
วัยเขาเรียกว่าคะนอง
ไวคานองซอง
ใบคานอง
เขาจะเรียกว่าฮอนด้ารุ่น Civic EK
รุ่นนี้มันดียังไง
มันดิ เคยเห็น
โอ้
ผู้ชายสุภาพบุรุษที่แบบอยากขับรถที่เป็นเอกลักษณ์ของเอกบุรุษไหม
เสียงดัง
อะไรอะไร
ค่ะ
เสียงมันดัง
อะไร
โอ้ยเอาว่ะ
เป็นเอกลักษณ์ของเอกบุรุษไหม
ค่ะ
ครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษจริง
รุ่นนี้
ไม่มีขายในไทย
ใช่ครับ
นำเข้ามาล้วน
ถูกต้อง
ค่ะ
ๆนี่
เข้ามาจากไหน
ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
นี่พูดไทยไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ลองคุยกับมันหน่อย
จริงเหรอแล้วเวลาหนูขับหนูพูดไทยกับเขาเขาจะเลี้ยวให้หนูปะ
เขาไม่ค่อยเลี้ยงแต่พี่ยังไม่แน่
อ๋อเลี้ยวไปส่งน้องเขาที่บ้าน
ถูกต้องบ้านอยู่พระรามเก้าใช่
โอเค
โอ
ไหม
ใช้
ยไม่มีขอ่งว่ะ
ดูจากโงเห้งดูจากโงเห้งก็รู้แล้ว
เฮ้ยดูยังไงอ่ะ
บ้านอยู่พระรามเก้า
ดูยังไงว่าอยู่พระรามเก้า
ส่งเนี่ยอยู่ชั้นไม่ต่ำกว่า30
อุ้ยเขาอยู่ชั้นไหนคะ
ค่ะ31
นี่ แม่นว่ะ
ของจริงผม
เซนส์คุณใช้ได้เซนส์คุณใช้ได้
เนี่ยของจริง
อืม
ห้องเนี่ยอยู่ตรงกลางไม่ได้อยู่หัวมุมด้วย
เฮ้ยจริงไหมคะ
จริงเหรอพี่เป็นซินแสหรือว่าเป็นคนขายรถหรือเป็นพิธีกรเนี่ย
คอนโดที่น้องเขาอยู่เนี่ยเดาว่าเป็นคอนโด
หนูงง
corridor ทางเดินตรงกลางเนี่ยตอนคืนเสียงดัง
เฮ้ย
อืม
คนกลับทำงานกันดึกกุกกักกุกกักกุกกักก็ตอนกลางคืนต้องมีตื่น
จริงไหมคะ ใช่ไหม
ห้องข้างๆทำไป 4ห้องทะเลาะกันใช่ไหมบ่อยมากด้วย
จริงเหรอ
ใช่ป่ะ
อันนั้นน่าจะบ้านพี่เขาแล้วหนูว่า
ไปอยู่กับเขาตอนไหนอ่ะ
กูอยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อเหรอเฮ้ยแต่ผมก็อยู่ห้องข้างเขาเลยนะ คอนโดที่อยู่อะค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงฟู้ดแลนด์ปะ
ใช่ฟู้ดแลนด์
นี่เป็นไง
ไม่หนูเคยเจอพี่เขาไปส่งเด็กคนนึง
เหรอคะ
ใช่สูงสูงหน่อยผมทอง
สูงสูง ผมทองทองใช่ค่ะผู้ชายผู้หญิงนะตอนนั้น <laughs> ผู้หิญิง
ใช่ ผู้หญ ง เออ
ก็ อีดอกเราจะไม่แต่งหน้าต่อหน้ากล้องค่ะ คุยสัมภาษณ์ก่อนรู้
<laughs>
เอาให้ตะกล้องฟัง
ว่าไม่ชอบผู้หญิงก็เข้าใจ
อันนี้เป็น Honda 3ประตู
ค่ะ
เอา
เข้างานแล้ว
ค่ะ
อ่ะเข้าเรื่อง
ได้ค่ะได้
เข้างาน
เลยเนาะ
ได้ค่ะ
3 ประตูดูข้าง
ค่ะ
ครับ
ในลูก
ครับผม
คันนี้ไม่เหมาะสำหรับการเป็นรถครอบครัว
ค่ะ
ใช่แล้ว
เพราะไม่มีหาเลยลูก
อ๋อ
ดูข้างหลังลูก
แบบเบาๆเลยใช่ไหมคะวิ่งแบบไม่หนัก
ดูข้างหลังเนี่ยไม่มีอะไรเลยลูก
ค่ะ
หนูลงนั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้ค่ะนั่งได้เอาขาขึ้นขาขึ้น
นั่งได้นั่งได้เอาขาขึ้นลูกเวลานั่งเลยเดี๋ยวขา ขาขึ้น
แล้วเวลาสตาร์ทยังไงคะพี่
สตาร์ทยังไงหรอ
ค่
โอ้ย
พี่ก็
ะ
เกียร์มันแบบน่าจะแน่นมากเลยเนาะ
โอ
แน่นเลยแหละจุกเลยลูกถ้าหัวเหล็กขนาดนั้นนะหัวใหญ่ขนาดนั้นไม่จุก
้ ขอ ประธานโทษขอดูท่าจับเกียร์อีกรอบได้ไหมคะ โอ
เกียร์แน่น้เนาะ
พอดีมือไหมคะเกียร์แบบนี้
ไม่ต้องขายรถแล้วมั้ง
พอดีพอดีค่ะ
ว่าไม่ต้องขายลูกค้าล่ะ
เออ
รถ
โก้ไม่แบ่งเราเลยเหรอ
ขยับซ้ายขยับซ้ายขยับขวาลูก
ค่ะ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นสตาร์ทเนี่ย
อ๋อ
พุ่งแน่นอนลูก
อ่าอ่า
อย่างนี้ลูกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อโอเค ค่ะ
อย่างนี้คือเกียร์ว่างลงอย่างนี้คือเกียร์ว่าง
อ่า อันนี้คือเกียร์ว่าง
อืม
อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆนะอยู่
อืม
ค่ะ
เฉยๆนะไม่ต้องเหยียบอะไรเลยลูกนะ
อ่ะค่ะ
ไม่ต้องเหยียบอะไรนะ
อ่า
เอานะพร้อมนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋ออันนี้คือสตาร์ทแล้ว เครื่องเด้งดีเนาะโช้คดี
ดี
แล้วคือ หนูอยู่เฉยๆเลยใช่ป่ะนิ่งๆเลยเนาะ
นิ่งๆเฉยๆนิ่งๆเฉยๆเลย
โก้รับเต็มๆนะโก้
นิ่งๆเฉยๆเลยรถดีไหมสั่นดีไหมลูก
ค่ะ สั่นดีมาก
อันเนี้ยถ้าสั่นแบบเนี้ยอารมณ์พี่ก็คือเหมือนแบตอ่อนนะ
พี่ดูดูดูแขนหนูแบบสั่นเลยนะ
ขออนุญาตนะครับ
แต่ ครับครับ
จะแนะนำรถแบบนี้
ค่ะ
เคยขับรถยี่ห้อนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
โอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังฝั่งตรงนี้เป็นส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไฟเลี้ยวรถญี่ปุ่นจะอยู่ทางด้านขวานะคะโอเคส่วนนี้ก็คือจะเป็นที่ปัดน้ำฝนทั่วไปเนาะ
ค่ะ ค่ะพี่
ส่วนตรงนี้เป็น belt ค่ะเดี๋ยวขอโทษนะคะโทษนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ไหนคะ
belt ดึงมาคาดตรงนี้ได้
อ๋อ โอเคค่ะ
แม่งลืมกูแล้ว
นะคะโอเค
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เป็นเบรกมือนะคะ
ค่ะ
ลองจับเบรกมือ โอเคยกขึ้นหน่อยค่ะยกขึ้นยกลงค่ะยกขึ้นยกลงค่ะยกลงอีกนิดนึงค่ะจะเสร็จแล้วค่ะจะเสร็จแล้ว
อืม ค่ะ
อันนี้ก็แบรนด์ Honda EK
EK ครับ
ข้างในเป็นสไตล์คันโจละ
คันโจหรือโล่ง
คันโจละหรือละหรือโล่งหมดเบาะหลังไม่ต้อง
หรือโล่งนะครับเราไปคุยข้างล่างไหม คุยข้างล่างไหม
พ่อแม่ไม่ต้อง
คุยข้างล่างไหม
ควรจะคุยข้างล่างตั้งนานแล้วไอ้ทิศ
<laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง
มึงไม่ควรจะมาขึ้นแบบนี้
ไม่ควรจะมาขึ้นแบบนี้
ไม่
หมายถึงน้องเขาเหรอ
กูเนี่ย ไอ้สัตว์อายุก็เยอะ
ต้องให้เล่นอะไรแบบนี้อีก
คันนี้เป็นรถ Honda
ครับ
EK
ครับ
ผมไม่รู้ว่าเรียกนายหรือเรียกทรีหรือเรียกทู
ครับ เอาเป็นว่าให้มันเป็นตูดสั้นแล้วกัน ADK ตูดสั้น
ให้มันเป็น EK ตัวสั้น
ใช่ครับ
คราวนี้มาคันที่ใครเคยเห็นในเพจของ
ครับ
Street Metal
สิเมทัล
พี่แบงค์
พี่แบงค์ครับ
ลุง Street
ลุงสติ
เคยถ่ายรูปลงไปแล้วนะครับชาติหน้าฉันใดกูอยากเกิดเป็นไฝได้ป่าวะ
ใช่ ตรงไหนตรงไหน
แม่ง ผู้ใหญ่ถามชาติหน้านั้นโตขึ้นอยากเป็นอะไรหมอ
หมอ
พยาบาลเชื่อกูอย่าเป็น
เป็นอะไรดี
ไฝ
ตรงไหน
ตรงกลางอ่ะมึงเห็นไหมล่ะ
อ่ะสูงเข้ามา
<laughs> พี่อย่ามองนะเดี๋ยวหลงเสน่ห์หนูนะ หมอดูบอกว่าอันนี้มันคือไฟเสน่ห์หรือปะ
อันนี้คือไฝเสน่ห์ห้ามมาออกใช่ไหม
จริงนี่พูดจริงปะเนี่ย
จริง
พูดจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
ไม่ได้งานแล้วมึงวันเนี้ย ไม่น่าได้งานรถอ่ะ
ตักใจนะพี่
เอา present ต่อดิ
ตักจริงนะตอนแรกผมเอาเสื้อใส่ในกางเกงแหละแต่เดี๋ยวต้องเอาออกมา
งั้นหนูไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า
เฮ้
หนูว่ากลัวพวกพี่ทำงาน
ย
พอ
ยากไง
ตัวนี้แหละดีเลยตัวนี้ดีเลยตัวนี้ดีเลย
อ่ะดูเครื่องดีกว่าดูเครื่องขายรถกันเลยดีกว่า
ครับผมครับครับผม
เรื่องหญิงพอๆกันบ้างเราอ่ะ
ครับ
ว้
นี่
เครื่องยนต์มาระบบบลูทู
าว
ครับผมครับ
ธ and Wi-Fi
แอนครบผสมผสานกันไป
ไม่มีอะไรเลยเก็บโล่งครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
เห็นเครื่องยนต์โล่งๆแบบนี้ไหม
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยหนูลงไปยืนได้เลยนะ
แล้วคือมันขับได้จริงไหมพี่
ขับได้ดิ
ขับได้สิขับ
อ๋
ขับได้สิ
ได้สิ ครับ
อ
ทุกอย่างไปซ่อนอยู่ในนี้หมดเลยใต้คาน
อื
ใช่ครับกว่าซ่อน
มค่ะ
นะครับ
อยู่ที่แก้มหมดเลย
ซ่อนอยู่ใต้คาน
โอ้เลิศ
ใช่ครับ
เครื่องยนต์ K20
ค่ะ
24ครับ
K24 นี่200กว่าม้าเนี่ย
ใช่ครับ เดิมๆนะ K24 K24 เดิมบ้านเราเดิมๆครับ
200กว่าม้าแล้ว
แล้วก็เปิด4ลิ้นมา
เปิด 4ลิ้น
อืม
ครับ
ก็เป็นสำหรับสายซิ่งอย่างเดียว
ใช่แต่รถ
ที่อยากได้รถไปซิ่งกัน
แต่ต้องคุยกันว่ารถคันนี้ครับทางเจ้าของรถของเจ้าของเก่าเอามา turn เป็น i7 ของเราไปนะครับแล้วไอ้รถคันนี้ก็คือเป็นเครื่องเดิมๆนะไม่ได้มีการ modify อะไรแต่ว่าเดี๋ยวเอาอารมณ์ของสี่ลิ้นเข้ามาช่วยให้มันดูแบบ ตื่นเต้นเร้าใจมีเสียงฟึดฟัดนิดหน่อยมีเสียงฟึดฟัด
มีเสียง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 
ใช่ครับ
โอ้เครื่องอย่างเดียวก็หลายแสนนะ
แล้วรถคันนี้ครับพี่ข้อดีของเขานะผมต้องเข้าใจก่อนว่ารถคันนี้คือข้อดีของเขานะเขาทำตั้งแต่รถเดิมผมมีรูปจากเจ้าของเก่า
ครับ
2,000 กว่ารูปตั้งแต่เป็นรถเดิมยันเป็นรถคันนี้
กี่รูปนะ
2,000 กว่ารูป
โอ้โห
ใช่แล้วเจ้าของเก่าคันนี้ครับปิ้งกระดองนะพี่ คือถอดทุกอย่างออกหมดแล้วปิ้งกระดองมาเลยใช่ครับก่อนที่จะเป็นรถคันนี้นะครับ
แต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมสำหรับสายเก็บ
ครับ ครับ
สายที่อยากได้รถครบๆคันนี้ไม่ตอบโจทย์ท่านแน่
ก็ต้องคุยว่ายังครับเพราะว่ายังในส่วนของภายในอะครับก็คือเราไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าเรา ไปทางเจ้าของรถมาอยากได้สไตล์ลุยโล่งได้ feel racing ดีกว่าได้ feel racing นะครับแต่ถ้าท่านอยากได้ภายในครบๆเรามาคุยกันนะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
แล้วก็จัดให้ท่านได้
ได้ไม่ใช่ปัญหาครับ
ก็จัดให้ท่านได้
ใช่ครับเพราะว่า
คันนี้มากับล้อ TE
TE 37แท้ครับ
เบรก Spoon ยางโตโย
เบรก Spoon
R1R
ถูกต้องครับ
เบาะเป็น Recaro นำด้ายแดง
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งก็หายากมากเบาะเป็น
ใช่
บอกเป็นซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ใช่บอกเป็นซ้ายขวาแต่เอาขวาไปใส่ซ้ายเอาซ้ายไปใส่ขวา
ครับ สลับกันนิดหน่อย
สลับกันนิดหน่อยก็
ครับผมครับ
แล้วแต่คนชอบแต่จริงๆตามหลักมันต้องลูกบิดอยู่ในทั้งคู่
ใช่ อยู่ข้างใน
ลูกบิดอยู่ข้างในทั้งคู่นะครับ
โอเค ครับ
คันนี้ราคาน่ารักขนาดไหนครับโอม
คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 699,000 บาทครับ
699,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ไหม
จัดไฟแนนซ์ไม่ได้เนื่องจากว่าคันนี้ครับเป็นรถดัดแปลง
เป็นรถดัดแปลงค
ใช่ครับแต่ว่าถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเป๊ะเลย
ือก่อนหน้านี้เป็น4ประตูมาก่อน
4ประตูมาก่อนครับ
แล้วก็แจ้งจดดัดแปลงที่กรมการขนส่งทางบก
ถูกต้องครับ
แล้วก็เสียภาษีสรรพสามิต
สัมปสานมิตรถูกต้องครับ
มีเอกสารแจ้งลงหน้า 18ในเล่ม
มีครบ มีครบครับ
เอกสารรถยนต์เรียบร้อยเพราะฉะนั้นท่านสามารถโอนได้ทั่วไทย
มีครบครับ ทั่วไทย
ไม่มีปัญหา
แน่นอนครับ
สำหรับคนที่รับได้
ถูกต้อง
ในเรื่องของการดัดแปลงบอดี้
ถูกต้องครับ
นะครับจาก4ประตูเป็น2ประตู
แต่เอาจริงคนที่เลือกซื้อรถอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเป็นรถที่เป็น
ใช่ครับเพราะว่า
original
ราคาเท่าไหร่พี่ตอนนี้
ถ้า EK9 ตอนนี้เกือบ2ล้านนะ
ใช่ครับพี่
ถ้า EK9 ตอนนี้แบบนี้เกือบ2ล้านนะ
ได้ ถูกต้องครับและที่สำคัญราคาพวกนี้ครับมันจะอยู่ทรงๆประมาณนี้เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าไอ้รถพวกนี้ครับพี่มันไม่สามารถจดได้อีกแล้วมันไม่สามารถดัดแปลงอู่ทำได้แต่ไม่สามารถไปจดให้มันถูกต้องตามกฎหมายได้
ไม่มีแล้ว ทำตอนนี้ตำรวจเข้านะครับ
ครับผมครับไปถึงปุ๊บโดนตำรวจจับเงิน2 3 4 5 แสนคุณ
หาย
หายกับตาซื้อรถแบบนี้ดีกว่าครับคุ้มกว่าเยอะครับ
แต่ก็เหนื่อยท่านหน่อยมีเงินก้อนแต่ถ้าไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินก็จัดได้เลย
ก็ต้อง ใช่ครับใช่ครับ
จัดได้เลยเป็นเงินสด
ถ้าอยากผ่อนมาคุยกับเรานะเราให้ผ่อนเปิดผ่อนได้3งวด
เปิดผ่อนได้3งวด
ใช่ครับ3งวดที่ว่าก็คือจะมีเช้ากลางวันเย็น3งวดครับ
ใครที่อยากจะมาทักทายโอมนะครับก็เรียนเชิญได้
ครับ
ผ่อน3งวดโทษนะโอม
ครับ
คนตัดเซ็นเซอร์3งวดพ่อง
<laughs> ขอบคุณครับถือเป็นคำชมโอ้ยชอบอ่ะ
เช้ากลางวันเย็นไอสัตว์หาเงินกันหัวหมุนเลย
ชอบ
มึงบ้าหรือเปล่า
เออครับ
แต่รถคันนี้สวยมาก
ครับผม
นะครับถ้าเกิดถึงขั้นว่า Street Metal ดึงรถไปถ่ายแล้วเนี่ยถือว่าสวย
เนียนครับ ใช่ครับ
ตากล้องเราพี่เชษไกรทอง
ไม่ใช่กันทอง
ก็อยากได้
อยากได้คันนี้
คันใช่
ครับผม
ส่งอะไรมาส่งอะไรมาส่งอย่างเงี้ยดีละ
อย่างนี้เหรอ
อยากได้คันนี้ไปในครอบครองคันนี้สวยมากนะใครที่อยากได้ภายในครบก็ติดต่อพี่โอมได้
อยากได้คันนี้ ครับ ใช่ครับจริงๆภายในอ่ะถ้าเอาเราคุยตรงๆนะพี่นะผมได้มาแบบนี้นะครับผมอ่ะคุยกับเจ้าของรถว่า เขาคุยกับผมว่าเขาตั้งใจทำรถคันนี้มากรถคันนี้ไม่เคยจอดตากแดดเลยนะครับจอดในห้องแอร์ตลอดเพราะคันนี้เขาตั้งใจทำมากทำจริงๆหมดเป็นล้านคราวนี้พอเราเห็นความตั้งใจของนั้นเจ้าของรถนะครับผมก็เลยบอกว่าพี่ถ้างั้นสิ่งที่ผมซื้อมาเนี่ยผมอยาก
เชื่อ
keep original ผมเลยอยาก keep ใจเจ้าของรถเขาไว้แบบนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าทุกอย่างก็ยังเป็น original ด้วยสายตาที่มาจากเจ้าของแรกและเป็นวันนี้เลยแต่ถ้าถามอยากได้ภายในครบๆทำไงเดี๋ยวผมเบิกให้ครับเรามีของ
ครับ เรามีของ
ใช่ครับใช่
ลิ้นหน้าสวยมากนะพี่เชษไคทองเคยใส่ First Molding ลิ้นหน้ายี่ห้อ First Molding
สวยครับอันเนี้ย
เป็นสไตล์ USDM นะครับหน้าเป็นเล็บแล้ว
USDM ครับ
สวยงามราคาอีกทีนี้
699ครับ
699 รถจะดีจริงไม่ดีจริง
ครับ ครับ
ดัดแปลงมาดีหรือเปล่า
ครับ
แล้วเครื่องยนต์ K24 4 ลิ้นขี่ดีหรือไม่
ครับ ครับ
วันนี้โก้จะพาท่านไปทดสอบกับคันนี้
ครับ
โดยพาน้อง
ฟองเบียร์
ไปนั่งด้วย
ครับ
และที่สำคัญ
ครับ
มึงต้องไปด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ พี่ขับ แล้วใครนั่ง
ฟองเบียร์นั่งหน้า
นั่งหน้าคู่กันเลย
คู่กัน
ค่ะ
เบาะหน้าคู่กัน แล้วผมไปด้วย
ใช่
ผมไปด้วย
ใช่
นั่งไหน
เดี๋ยวรู้ สิ่งเนี้ยมึงต้องการ มึงจะแบบขอบคุณกูไม่เลิก มึงนึกออกยัง รถมันมีแค่สองที่
สองที่
กูขับ
พี่ขับ
กูไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ไม่ได้อะไรอยู่แล้วพี่ขับอยู่แล้ว
ของเบียร์นั่งหน้า
ของเบียร์นั่งหน้า
ค่ะ
แล้วคิดดูมึงจะนั่งไหน
จริงปะเนี่ย
แล้วเดี๋ยว
เหี้ยจุกใจว่ะ
แล้วเดี๋ยวลูกระนาดเนี่ย
บึ้มบึ้มบึ้มไอ้ก็จริงนะสัญญานะไอ้เหี้ยไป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 ตามรถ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 
ไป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 ลองรถกัน
เดี๋ยว
อะไร
ไหนบอกว่าอะไรนะ
นั่งไง
อ้าวแล้วที่คุยกันนั่งไหน
ก็นี่ไง
อ้าวแล้วที่บอกว่า
กูขับมึกน้องฟองเบียร์นั่ง
สองคนนั่ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเอาโอมไปด้วย
ผมไปด้วย
สิ่งเนี้ยมึงต้องการ มึงจะแบบขอบคุณกูไม่เลิก
นั่งสบายไหม
ก็นี่ไง ก็นั่งอยู่นี่ไง
แล้วไหนบอกว่าจะให้นั่งหน้าให้น้องนั่งตัก
ฟองเบียร์นั่งหน้า
ของเบียร์นั่งหน้า
ค่ะ
แล้วคิดดูมึงจะนั่งไหนต่อเลคาโลพังหมดไอ้บ้า บ้าเปล่า
ก็ไปท่านี้เลย
ท่านี้เลย
โอ้ย
บอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะตอนนี้พี่โอมเขารื้อทำความสะอาดนะครับเข็มขัดนิรภัยเลยไม่มี
ครับ ใช่
เดี๋ยวดราม่ากันอีก
ครับ
แล้วก็รถคันนี้เป็น power
ครับ
ตอนที่ลูกค้ามาซื้อเนี่ยมึงใส่ power ให้เขาได้ไหม
ได้พี่เดี๋ยวมาคุยกัน
มาคุยกันเพราะว่า
ครับ แต่เกียร์มันชิดนะ
แม่งกระโต๊ะเกียร์เคจูนอีก คัดก็โคตรสูง
<laughs>
เดี๋ยวลูกนะพี่ขอปรับตัวนิดนึงนะ
ได้พี่ได้
เคยนั่งรถอย่างนี้ไหมลูกฟองเบียร์
ไม่เคยค่ะ
เคยนั่งไหมคะ
ไม่เคย
กลัวไหมคะไม่กลัวนะครับ ผมโชคดีที่ใส่แว่นดำไป
ใช่ แต่ตอนเนี้ย ก่อนจะได้กับฟองเบียร์เนี่ยกูกำลังจับอาการรถอยู่
<laughs> จะจับอาการไหนก่อนดี
เกียร์แม่งโคตรชิดเลย
ครับ เขาบอกว่า เขาบอกแบบนี้พี่
อะไรนะ
เขาบอกว่า
ฮะ
รถซิ่งบ้านเราเนี่ย มันพอมันเตี้ยมันจะเด้ง
อ๋อเด้ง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 ใช่เด้ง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 
เด้งไหมเด้งไหม เด้งนี่หมายถึงรถเหรอ
น้องเขาเด้ง
โอ้ยอะไรจะดีขนาดนั้นโอ้ ย นี่เป็นไง
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> ตำรวจนะ
สวัสดีครับ
อ๋อโทษทีตำรวจมา
โอ้โห รถแม่งจะเอาอ่ะ
รถมันเดินดีมากเลยพี่เมื่อกี้ ลงสองปล่อยครับค่อยๆเข้าไป จิกลงมา
ตกใจตกใจ
ตกใจ
ตกใจจิกก่อนเลย ไอโอม
ครับพี่
ยางมันยังไม่ร้อน
ยังอ๋อยังไม่ร้อน
เมื่อกี้ลื่นพืดเลย
อ๋อเดี๋ยวมันจะสลิปออกไปใช่ไหม
ใช่
โอเค
เราวิ่งดีนะ
ครับอันนี้ก็จะมีพวงมาลัยเป็นโมโม่นะครับแล้วก็มีหัวเกียร์เป็นเคจูน
แล้วก็โอเคเคโจนมีเกจไว้เป็น FuelTech
ใช่ครับ
หน้าปัดนะครับเป็นของ S 2000
S2000 ใช่เป็นดิจิตอลแล้ว
เป็นดิจิตอล
ใช้งานได้หมดนะพี่โก้ดูนะใช้งานได้หมดนะครับ
ใช้งานได้หมดใช้งานได้หมดแอร์เย็นเจี๊ยบตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่นะแอร์เย็นเจี๊ยบ
แอร์เย็นครับตอนนี้แอร์เย็น นี่ขนาดฟิล์มใสๆเลยนะ
ใช่ใช่
แอร์เย็นไหมครับ
เย็นค่ะ
เย็นนะคะ นี่นะ
ไม่ได้กดเต็มนะ
ครับ
แต่มันก็คือ K24 อ่ะ
ครับพี่
เดี๋ยวไปเลย เราทวยคือไปเลยไปเลย
โอ้โหตอนนี้
ดูทิ้งตัวอย่างนี้นะ เป็นไร
เป็นไรครับลูก
ดีค่ะพี่ดีดีดี
ตักใจเลยดีจริงๆเหรอ ถ้าตอนนี้ตักอุทานออกมาได้จะอุทานว่า
เมื่อกี้นี่ไม่แรงเลยนะ
ไม่แรงเลย
กดนิดเดียวเอง
ใช่
รอบมันได้เท่าไหร่อ่ะโอม
ก็อยู่ประมาณ7-8 พันได้ครับพี่
ถ้าเราไม่กลับเกือบมานี่กลับเกือบมีก็ได้ป่ะ
ดีครับดีได้ครับ
มีเกือบมาเหรอ
ได้
ไกลไหม
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็ได้พี่ เลี้ยวซ้ายไปเส้นตัดใหม่ก็ได้ครับ
นี่เรายังจะไปอีกเหรอพี่ เรายังไม่กลับเหรอ
ยัง
โอเคงั้นขอดูตรงไปขอบคุณค่ะ
ตรงไปก่อนไปกลับรถ ไปเดี๋ยวไปว่าอะไร แข่งเปิดนะ
โลกเนี่ย
แข่งเปิดรอบเปลี่ยน ใครบอกเอเไม่แรงเนี่ยพี่เราพูดดิ
อันนี้บอก
เอา
เบาๆ พี่ยังไม่ได้กดแบบ
จริงเหรอ
ถึงรอบมันเลยนะ
เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวลงสะพานเลี้ยวซ้ายเลย
โชคดีโชคดี
ดีครับพี่อันนี้
ซ้ายนี้
ดีเลยนะใช่พี่ซ้ายตำแหน่งที่ผมนั่งดีมากเลยนะโอ้ตำแหน่งนี่
พร้อมหงายอ่ะ
ดีเลยค่ะลูกแต่ โอ้ตอนเนี้ยในใจคิดนะอยากไปแบบไปลูบหัวน้องเขาแล้วค่อยๆหอมแล้วไปอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ไม่รู้คิดหรือผมทำก็ไม่รู้ตอนนี้มันสับสนไปไหมกูคิดหรือกูทำวะ
อันนี้พี่คิดดีไง แต่หนูคือแบบ เหี้ยมันจะตายไหมเนี่ย
อะไรเป็นอะไรเนี่ย
เออ
โอ้โหตอน ไม่เคยนั่งรถซิ่งจริงเหรอไม่เคยเลยเหรอ
เคยไหมครับ
ไม่
เคย
เคยแต่อยู่ตามสนามไงแต่แบบไม่เคยแบบออกถนนใหญ่
แล้วไม่เคยนั่งรถแรงๆอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
ไม่
ไม่เคยนั่งรถ
เอาแค่แบบ80เอาแบบเบาๆ
<laughs>
เหมือนโดนแกล้งเลย
เออดูสะใจกันนะพวกเราเนาะ ครับ
กองเบียร์บอกกูมาทำไม
มันจะไม่มารายการนี้แล้ว ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
เอาจริงๆหนูกลัวความเร็วนะแล้วก็คือพี่แซคก็ไม่ได้บอกหนูด้วยว่าแบบจะต้องออกมา test รถที่ถนนแบบนี้
ใคร test นี่เขาเรียกว่าลองรถลูกขายรถ
อันนี้ขับธรรมดาเลยนะ แต่ก็ได้มีที่ขับรถนะครับ
ธรรมดาของหนูคือ80เว้ยพี่
เฮ้ยเมื่อกี้ขับมาเลย80จริงๆไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดเลย
80
จริงเหรอ
80 80 80
ใช่ ใช่
โอ้แรงมากอุ้ยพ่อ
ตรงนี้ เออ
นิ่มๆถ้าขับเร็วแบบผมเมื่อกี้
อ่า
ไม่มี power ขับมัน
ใช่ครับเพราะมัน feel มันถึงเลย
แต่ถ้าเกิดว่ามี power เนี่ยมันจะเบาไปหน่อย
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่า Civic เป็นรถที่มีน้ำหนักเบา
ใช่
แล้วหรือขนาดนี้มันน้ำหนักได้ตันนิดๆเองมั้งตันหลักสิบ
ใช่ครับพี่รวมเครื่องใช่ครับ
ใช่ตันหลักสิบเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น feeling ถ้าชอบแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น พี่แต่พูดถึงนะแต่พูดถึงถ้าคันนี้ช่วงล่างไม่ดีจังหวะที่พี่โยกบนสะพานเมื่อกี้มันไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว โหดป่ะเมื่อกี้โยกโหดป่ะ
ใช่ โหดโหดนะพี่แล้วคือโค้งเมื่อกี้ก็โอเคอยู่นะ
โยกโหดมาก
กูเกลียดโต๊ะเกียร์เคจูน นี่ขับช้าๆนะ
ครับ
ขับปกติก็ขับได้
อ๋อแบบนี้น่ารัก
คือเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นรถบ้านได้นะพี่ถ้าใส่ภายในครบๆก็คือรถบ้านอย่างหนึ่งเลยนะ
ใช่ ใช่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 
เพราะช่วงล่างมันก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้แข็งสะท้านอะไรขนาดนั้นนะครับ
แล้วผมชอบช่วงล่างมากเลยอ่ะ
เนี่ย พี่ชอบช่วงล่างไหมเนี่ยดูสิครับขอโทษนะครับขอโทษนะเนี่ยอ่ะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูถ้ามันกระด้างจริงๆอ่ะมันเด้ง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 ไปแล้วนะคะเนี่ยเออ
ถ้าใครสนใจนะครับ
ครับ
ก็ติดต่อพี่โอมได้
ครับพี่
เบอร์โทรขึ้นข้างล่างนี้นะครับขอราคาอีกทีพี่โอม
ครับ 699เท่านั้นเองครับพี่คันนี้ ใช่
699,000 บาทใครอยากจะเพิ่มเติมภายในมาคุยกับพี่โอมใครอยากจะใส่
ใช่ครับ
power ยังไงอะไรแบบไหนลองมาคุยคุยกับพี่โอมดู
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วถ้าใครอยากได้สภาพนี้เลยเอาไปดูแลรักษาต่อ
ครับ
ขับสนุกจริงๆผมพูดอย่างนี้นะ
ครับ
แม่งขับโคตรมันเลยนะครับก็มาติดต่อพี่โอมได้
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปของ Dcar กันยังมีให้รีวิวกันอีกและน้องฟองเบียร์ก็ยังอยู่กับเรา
ตรงขึ้นสะพานไปเลย
ค่ะ
ตรงขึ้นสะพานเลยนะ
ได้ครับ
ได้เลยสะพานนี้บ้าง
สะพานนี้พี่ตรงเลย
สะพานนี้นะ
สะพานนี้ครับ
ไม่มีปัญหาใช่ป่ะ
ไม่มีครับพี่
ไม่มีวิ่งได้ใช่ป่ะ
วิ่งได้พี่
ไม่มีปัญหาอ่ะ
ครับผม